กินข้าว แม่กับลูกมาเล่นกัน โอ้ มันมีหอยบ่ล่ะลูก
มีหอย
ออกหอยอีหยัง
เจ้าของ
เอาเทปปลาแดกใส่ เทปปลาแดกมาม่าเนี่ย กินนี่กินอัน เอาปลาปลาแดก เอาปลาร้าใส่ตรงนี้
ก็เข้าด้วย
เอาข้าวด้วยมามาแกะให้ค่ะ
อันใดอัน
แมลงวัน
ไม่ใช่อันเย็นนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมาตีมันเองมันไปกินปลาร้ามันจะมาอ่ะ
เอามามา มามา
จ้า
อันนั้นอันใหญ่มามา
เออเออช่างมันจะมาตีมันเอง ไป
อันนั้น อันนั้นอันใหญ่มามา
อืมอ่ะจับเอาข้าวเหนียว
ใช่
กิน จะกินพริกนะน้ำพริก
ไม่เพราะว่ามันเผ็ด
อืมพริก อืม ชอบ ชอบปะ
Mama,
อืม
this is coming out.
อืม ดอกหอยหน่อย
Mama.
เนาะ กระเทียม เอก ไข่ตุ๋น
เอ๊ะ
อืม
อะไร
ไข่ตุ๋นหน่อยแล้ว นะ
I don't want to. Okay, I guess I can eat them.
ขอบคุณ
Okay.
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อืม กระดูกหมู
เดี๋ยวเรา
อืม
Shut up.
อืม
Shut up.
อืม จำกระเดีย อืม กระดูกหมู ฝรั่ง มันจะอยากน้ำอีกแล้ว
ฝรั่งฝรั่ง
อืม พริกพี่น้อง
อืม
อืม
เอาไปไกล
กินปลาปั้นนะดู
เอ้ยเอ้ยปัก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 
อืม
chicken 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 ปัก
ป๊อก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 
ปักปัก
ตำปะปะยาป๊อกป๊อก อืม มันมาลืมเอาแล้วมานำ พริกไทย
Va? Va?
พริกไทย
No, no, no.
พริกเออพริกไทยสด
Au.
I forget bring พริกไทย pepper กินกับ pepper แซ่บ เพ็ป pepper เว้าอังกฤษแน่ เว้าฝรั่งแน่ป่านเจ้าของเว้าเก่งคัก ปอบมึงเอ้ย จักแฟนเพจจะใส่มาฝรั่งหลายพี่น้องเขาก็เลยเว้าไป แต่เพิ่นนี่ เข้าใจนิดหน่อยไปนำ
Mm.
มันก็บ่ได้มีอิหยังเยอะแยะเนาะแต่กินข้าวอิหยังธรรมดา อือ ก็เว้าคือจั่งข้อยเว้ากับพวกเจ้าล่ะบางคำเราก็บ่จำเป็นต้องแปลคัก
Mama, Mama,
หึ
I scared they looking at me.
หือ
Then,
หือ เป็นไรหรอก มันจะมาจะเปียทำไมคะลูก
like they're coming over here, like they're talking.
อืม อืม หือ You don't have to to scare it เบลล่า หน่อไม้ฝรั่ง อืม สตอยังแม่นแซ่บโอ้ ทำไม คะ
You see, then, then look at, then look at us.
อ๋อ น้องหนูนาจะไปอายทำไมคะลูก มันไม่มีอะไรน่าอาย
Mama.
คนเขากินเยอะแยะ
Oh,
เดี๋ยวตั้งตั้งอะไรดีมันไม่เป็นไรหอยมาจะเล่าให้ฟัง ฝรั่งเขาออกมาปิกนิกกันเยอะแยะหนูจะไปอายเขาทำไม เข้าใจไหม แล้วก็ปิกนิกของเราสองคนแม่ลูกระวังระวัง เก็บขยะด้วย
I want to eat some.
อืม เรียนลูก อืม อืมข้าวเหนียว ร้านด้วย อืม เอ้ามันกินเลย กินหมูด้วยนั่งเลยดิ ต้นหอมไทยเฮา
Bagaisan!
แซ่บที่สุดในลูกเนื้อห่างเอง
Bagaisan! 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 Bagaisan!
อืม
Bagaisan! Bagaisan. I cannot get him, cat.
หมดเลย ต้นหอมกำหนึ่ง
เอาทำไมหนูหัก
อืมโอ้ยข่อยดีใจถ่ายทอดสดพวกนึงนั่นเพิ่นได้คอลลาเจนเพิ่นได้ยุบบีข่อยดีใจนะพวกเจ้าข่อยดีใจจากใจข่อยเออ
Oh my god.
โอ้ my god ไข่ตุ๋นอร่อยอืม
อื
อืม
ม
มาเจ้าสตอกินนี่มากินสตอด้วยอืม
ใช่ไหม
ปลาร้าอะไรก็ลูกปลาร้าอะไรปลาร้าตาอะไร
ปลาใจปลาใจปลาใหญ่นี่สุดตุ้มตลาดว่าดูดูดูดาอยู่ดาอยู่ดาดาอยู่ดา
เออ ห่างเอ้ยจบตาเมียพูดอะไรพูด speak English can you speak English เร็ว
ตาถอน
can you speak English อืม
ปลาอดอง
โอ้จะมันกินข้าวก็แซ่บหัวก็แซ่บอือหัวก็แซ่บจักสิว่าจังไดอืม
是是。
จักสิว่าจังไดมันแน่นอกเยี่ย
มันแน่นอกมันแน่นอก
เต้นสิ
是的，มันแน่นอกมันแน่นอก
วันนี้เสนอตอน
Slutaมันมันแน่นอก Slutaมันแน่นอก
ไม่ติดประเดี๋ยว
Slutaมันแน่นอก
ไทสัน
Sluta มันแน่นอก Sluta มันแน่นอก
มาม่าจะบอกเสนอตอนก่อน มือนี่
ชนะก่อน
เสนอตอน
มันแน่นอก
ประเดกนอกบ้านจ้าเอาเซให้ดูบายบายหรือยังจะไปเรียงอุ๊ยพูดว่ายังไง
ตัวนี้ โอเซกา
อืมขอโทษค่ะยกมือขอโทษก่อนขอโทษค่ะหนูนาเลอ่
ไม่ใช่ไม เขาไม่ทำแบบนี้เขาทำแบบนี้
อืมเขาทำแบบไหนเขาทำแบบไหนเขาทำแบบไหน
เขาไม่ทำแบบนั้นเขาทำแบบนั้นโอชี
อืม อืมอืมโอเชตาอ๋อโอเชตา
โอเซกาไม่ใช่แบบนั้นโอเซกาแบบนี้
อย่าแล้วอันนี้มาม่าบอกขอโทษเมื่อกี้เราหนูหนูเลยไปนี่มาม่าก็เลยขอโทษ
ไม่ไม่ใช่ทำแบบนี้แบบนี้โอเซกา
อืม โอเคปิดปากอย่างนี้เหรอคะสตอก็หมดต้นหอมกำหนึ่งหมดเลย อืมไข่ตุนนี่โคตรแซ่บเลย อืม ตุนห่าด้วย แน่นดีเจ้าค่ะ ไข่ตุนมันยังนี่แน่นดีดีพี่น้อง เขาตำบักกอไข่
เอาโคลาให้หน่อย
เดี๋ยว เขาตำบักกอไก่
เอาโคลาให้หน่อย
เฮ็ดไข่ตุนในเพิ่นกินน้ำแซ่บๆคนก็ซื้อเขาแซ่บพี่น้องเขาเฮ็ดของแซ่บเพิ่นก็ซื้อเขาเฮ็ดแซ่บสะอาด
เอาโคลาให้หน่อย
ขายของคนกิน อีหยังก็บ่สู้ขายของ
โคลาให้หน่อย
เฮ้ยโอ๊ะ หมดไปแล้วเจ้าค่ะ
อันใหญ่อันใหญ่หมดอันใหญ่หมด
ไป อ่ะโอเคไปแล้วเจ้าค่ะบ๊ายบายแม่ลูกสองคน มันแน่นอก
แช่
ต้องยกออก
แช่
เก็บเอาไว้นานไปหัวใจถลอกซ่ามันแน่นอก ต้องยกออก เก็บเอาไว้นานไปก็ยิ่งจะชอบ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 อู้ย่าหลาชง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 ไปแล้วเด้อค่ะเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน แฟนเก่าที่ชื่อสาวจันทร์
บายบา ย
มีลูกนำกันสองคน ถ้าทิ้งครอบครัว เพราะผัวเก่ามันคนจน
มา
ตามหาก็บ่เห็นสน
Goodbye. Bye bye.
มีคนไปเจอที่ เยอรมัน
Goodbye.
เธอส่ง
Uh,
ความมา
you must
ให้กับลูกเดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทยขอตายที่เยอรมัน ฝากเงินไว้ด้วยสองพัน เอาไว้ใช้วันโอ๊ยกำลังอิน <laughs> โอเคโอเคมามากำลังอิน โอเคมันแน่นอกช่า เอาร้องเพลงเพลงนี้ไม่เอาใช่ให้ให้ให้ อย่านะเดี๋ยวโดน ขอโทษมามาเดี๋ยวนี้ ขอโทษก่อน ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษไหม
ใช่
ขอโทษหรือยัง
ไหน
เอาไว้ใช้วันลูกเข้าโรงเรียน มีผู้หาฝรั่ง เลยลืมแผ่นดินมารดา ลืมผัวชาวนาเคยพาลูกเมียนั่งเกวียน สู่สังคมใหญ่ เมืองไทยเธออิ่ม
ยายหอยี
เธอเอ ยน
ยายหอย
เอาหมามาลักกินหมู
ยายหอย
มันใหญ่หอยลูกพี่เขาบายบายโบก มือนั่น สัญชาติก็เปลี่ยน เป็นคนเมืองนอกเมืองนา มีคนเห็นค่าที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ อีจัด ไปโอเคไป
โอ้ละลา
โอ้กระนายลูกเสียร้องเพลงกับพวกเรามันข้างใจเข้าใจบ่สิร้องกำลังสิม่วนเฮ้ยกูมาสั่งเถอะหน่อยอีหน่อยนี่ เดี๋ยวนี้
จังโอ้ละยา
ไม่ใช่ อีจัน แต่เป็นเมี
มาม่าซื้อจ้า
ยจันจิรา
ซื้อจ้า
ขอบคุณสามไว้
ซื้อจ้า
ยังมีกระใจ
ซื้อจ้า
ที่กล่าวหา
จ้า ซื้อจ้า
สะเท
ซื้อืจ้า
อนใจหลังน้ำตา
ซื้อจ้า ซื้อจ้า
เมื่อลูกถามว่า
ซื้อจ้าซื้อจ้า
เออ ลูกอีหามึงเอ้ยติดตากู แม่หนู อยู่ไหน วันนี้เสนอตอนแม่กับลูกตีแขวกันไปแล้วค่ะ เออจบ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 สวัสดีค่ะสวัสดียกมือสวัสดีก่อน เร็วเร็ว นะมันว่าสวัสดีบกอกเห็ดหัวมันสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะอนุนาสวัสดีก่อน บ๊ายบายค่ะ <laughs> เพราะเพราะคำคำเนอะค่ะน้องหนูนาเดี๋ยวจะโดนฟาดให้เอามือมาตีหัวมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นี่ ขอโทษด้วยนี่ มันเล่นกับแม่มันก็เล่นสิแหละค่ะพี่น้องลูกเด็กน้อยฝรั่งมันก็เล่นสิแหละมัน มันนอนกับเฮามันก็ตีนใส่หัวเฮาเด็กน้อยฝรั่งขอประทานโทษด้วยค่ะอันนี้เขาอยู่เมืองนอกเขาอยู่เมืองนอกเด็กน้อยเมืองนอกมันสิปกติจับหัวจับหางแม่เนี่ยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ